สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาเนาะเพราะว่าหลังจากที่สงกรานต์ไปแล้วก็นะคะ เริ่มทำมาหากินต่อไปเนาะ อันนี้ก็ถ่ายเองอาจจะมีเขาเรียกอะไรนะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ร้านแปมๆกันเองเนาะต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแพลนให้ดู ค่ะ มีประมาณนี้แล้วก็ค่าส่งเนาะจะเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท แต่ไม่เกิน สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ เบอร์ add ไลน์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง นะคะอันนี้ก็คือแบบว่าถ้าใครสะดวกเนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์หาได้เลยเนาะค่ะ ก็จะเป็นไลน์อันเดิมที่ที่คุยกันนี่แหละ ก่อนอื่นก็เรามาเริ่มตรงนี้เลยละกันเนาะถ้างั้นเริ่มเริ่ม ถ่ายต้นไม้เลยนะคะ มาค่ะคุณน้อง อ่า อันดับแรกนะคะ อ่ะแพนต้นไม้ก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เอามาวางกระจัดกระจายกันเฉยๆเนาะเดี๋ยว ไปตามไปตาม step ว่าว่าจะเอาอันไหนบ้าง นะคะ วันนี้มีโชคเก้าชั้นด้วยสำหรับลูกค้าใครที่ถามหา วันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ถ้าจะให้ส่งเริ่มต้นที่อันนี้เลยกันอ่ะมา โชคเก้าชั้นอันเนี้ยใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ดูลาย เถิบมาเลยค่ะ คุณนะคะซูมมาเลยค่ะ
ใช่ใหญ่ค่ะใหญ่
ใหญ่มากแล้วก็ลายนะคะอ่ะดูลายก่อน ลายด่างทุกใบนะคะ อันนี้แปมจะคิดค่าส่งอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกค้า เพราะว่าต้นเขาใหญ่เนาะแล้วก็ต้องส่งเป็นกล่องไปรษณีย์แล้วก็ส่งตั้งสูงเนาะ เนี่ยค่ะด่างลายอย่างเงี้ย อันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะมีสามต้น สามต้นเนาะ นี่อย่างนี้ แต่ราคาเท่ากันหมดเลยอยู่ที่ว่าด่างด่างเยอะหรือด่างน้อยโทษทีนะคะ อันนี้จะเป็นด่างดำเนาะ ออกชมพูด้วย อันนี้ก็จะเป็นสามร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ เออเดี๋ยวนี้ ชมพู อันนี้ก็จะเป็นด่างเนาะด่างของเขา อันนี้เป็นด่างดำแต่ออกชมพูหน่อยๆนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยเหมือนต้นเนี้ยต้นเนี้ยก็ อันนี้ด่าง อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะ ก็จะมีดอก ลายของเขาก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็
หนูตัดนะ
ต่อไปก็อันนี้เป็นเศรษฐีรวงข้าวนะคะ อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทเนาะต้นนี้ แล้วก็จะมีโพแดง วันนี้ได้โพแดงมาด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์นี้มีกระถางขาวนะ ถ้าใครชอบก็บอกแม่ค้าหลังไมค์ได้เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนไปให้หรือว่าแถมไปให้นะคะ เพราะว่าไปใส่กระถางขาวตัดกันกับสีแดงจะสวยมากเลย หรือว่าเป็นกระถางปูนเปลือยแล้วเป็นกระถางที่แบบก็เลยไปตั้งโต๊ะทำงานหรืออะไรเงี้ยมันก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ แล้วก็แคคตัสยังมีอยู่นะคะ อันนี้ก็จะสามสิบห้าบาทเนาะ ถ้ารับสิบต้นขึ้นไปก็ จะอยู่ที่ต้นละ ยี่สิบบาทนะคะ แต่ถ้า เขาเรียกอะไรนะยี่สิบต้นขึ้นไปจะอยู่ที่ต้นละสิบบาทเนาะเนี่ยค่ะ แต่ถ้ารับต้นเดียวสองต้นก็จะอยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาท มีทั้งเขียวแล้วก็มีทั้ง ด่างแบบนี้เลย นะคะ ยังมีจำนวนอยู่เนาะ ค่ะ ต่อไปก็ ต้นหยดน้ำ หยดน้ำเป็นตระกูลเปเปอร์นะคะ อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทเนาะ มีคนถามว่าเขาจะแตกยังไง เขาแตกด้านข้างอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วต้นเขาไม่สูงมาก อันนี้เป็นไม้อวบน้ำ เขาเรียกชอบน้ำเนาะ แต่ไม่ได้ชอบน้ำขังนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ต้นเขาเน่าเนาะ อันนี้ก็อยู่อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ต่อไปก็มีกวักดำ กวักดำเรามีหลายไซส์เลย รอบนี้ อันนี้จะอยู่ที่ไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้ ถ้าไซส์ใหญ่แบบนี้จะอยู่ที่ อันนี้จะเป็นสองร้อยบาทนะคะ อันนี้กวักดำ เนาะ แล้วก็มี ต้น รอบนี้เรามีก้านส้มด้วยนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ กระถางหก อันนี้มีหลายกระถางนะคะ แต่เอามาให้ดูหนึ่งกระถางก่อน ต่อไปก็มีฟิโลมายุอิ ฟิโลมายุอิมีไซส์ใหญ่เลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าไซส์เล็กแบบนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ที่แปดสิบบาท แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้กระถางใหญ่ก็หลังไมค์ได้นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนึง แต่วันนี้ไม่ได้เอาออกมานะคะ แล้วก็มี อันนี้มังกร กิโลมังกรไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อาจจะเปื้อนอึนกนิดนึงนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโต อันนี้แปดสิบบาท แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะ แต่ชื่อขออนุญาตแปะไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าใครอยากทราบก็ inbox หลังไมค์ได้ แต่ถ้าว่าชอบดอกของน้องนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาเท่ากันนะ แต่ดอกเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแสงดาวหรือเปล่า อันนี้จะเป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่ง จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีใหญ่กับเล็กอย่างนี้ หมายถึงว่าใบนะคะ ใบจะใหญ่กับเล็ก ต่อไปก็มีต้น ปลิกน้ำค้าง นะคะ อันนี้จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ แล้วก็มีเฟิร์น อันนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีหลายกระถางอยู่ อันนี้ก็มีเสน่ห์จันดำ จันดำแบบนี้ อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ไหลเหลืองแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ ไหลขาวเราเรายังช้ำอยู่แล้วมันออกเขียว <laughs> ถ้าถ้าด่างสวยเมื่อไหร่เดี๋ยวออกมา อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็ยังมีต้นนี้อยู่นะคะ อันนี้ยางอินเดียด่างชมพูเนาะ อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างดำก็ได้แล้วแต่จะคนเรียก แล้วก็สีขาวเรา ช่วงนี้แดดแรงค่ะลูกค้า ใบเขาเลยจะไหม้นิดนึง แต่เขาเรียกอะไรนะ แต่ยางอินเดียชอบแดดเด้ นะคะ ยิ่งยิ่งยิ่งสีดำแบบเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยยิ่งแดด ยิ่งจะดำ ต้นนี้ปรับก็ให้ร้อยหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นยางอินเดียดำธรรมดาเนาะ แต่ถ้าเป็นด่างสองต้นเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ใหญ่อยู่แบบนี้เลย อันนี้หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปก็มีแก้วแคะนะคะ แก้วแคะมีใบเล็กกับใบใหญ่ แต่ราคาเท่ากัน ช่วงนี้โดนฝน ที่จริงเขามีดอกแหละ แต่โดนฝน ฝนกระแทกดอกเขาก็เลยโรยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตเนาะ เดี๋ยวเขาก็มีดอกใหม่ อันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะ นี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอ แต่ไม่รู้ว่า ลูกค้าเคยเห็นหรือยัง แต่อันนี้ก็ชอบนะคะ อันนี้เป็นชบา ชบาคาร์เนชั่นนะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้เลยซ้อนๆ อันนี้ก็จะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ กำลังมีดอก มีดอกเกือบทุกต้นเลย ถ้าใครชอบนะคะ ต่อไปก็มีกวักใบกลม อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ใบเขาจะอย่างนี้นะ แต่บางคนก็เรียกลักกี้ ลักกี้มา แต่เราก็เรียกกวักใบคมแหละเนาะ ลักกี้หรือว่าอะไรนะปุ๊กปิ๊ก ก็เลยว่าไม่รู้จะเรียกอะไร แต่เราเรียกกวักใบคมนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางแปด อันนี้มีหลาย หลายกระถางอยู่นะคะ ถ้าใครชอบก็ inbox มาได้เลย มีครีบปลาวาฬด้วยนะคะ วันนี้มีไซส์ใหญ่ แต่เล็กก็มีนะลูกค้าแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ยังแปดสิบบาทอยู่ ปุ๊บ เราจะเทียบให้ดู อันที่เราขายแปดสิบบาทเนาะ แต่พอดีมันโตมากแล้ว
เขาจะให้ใจไหม
อันนี้ก็เลยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ไซส์เล็กวันนี้ก็ยังแปดสิบบาทอยู่เหมือนเดิมนะคะ จะต่างกันอยู่ ต่อไปก็ มีกวักแคระ
มันเหนียว
กวักแคระไซส์นี้นะคะ
เหนียวก็ตรงมันเหนียว
อันนี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย
กินอะไรกันตอนนี้
นะคะ ต่อไปก็ มอนสเตอร่าแปมยังมีเหลือเล็กน้อยแอ่นปานกลาง แต่เขามีหลอดใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า ฟอร์มอาจจะยังไม่ได้ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตเนาะ เพราะว่าเขามีหลอดใหม่แล้ว ใบเก่าเขาก็จะทิ้งไป นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เหมือนกันนะแบบนี้ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนี้ก็มีหลอดใหม่แล้วนะคะ แต่ดูจากนี้แล้วก็น่าจะเนี่ย ไม่รู้ว่าฮาร์ปหรือเปล่า
ไปให้ได้ไหม
แต่รอเข้ากลางก่อน
เขาไม่ได้เดี๋ยวฉัน
อันนี้ก็น่าจะสวยอยู่ ถ้า แบบรักษายอดเขาไว้ได้เนาะเพราะช่วงนี้แดดแรงเหมือนยอดเขาแอบไหม้นิดๆนะคะแต่อันนี้ก็ลุ้นอยู่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็มีอีพิ อีพีไซส์นี้
ยัง
อันนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ กำลังทอดยอด เอาไปทำต่อได้ ว่าถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวแม่ค้าก็จะชำแล้วเพราะน้องจะเลื้อย แปดสิบ
ยาง
อันนี้ ไอวี่ อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ
ของเป็นของคน
ไอวี่ด่าง
สวยอ่ะ
แล้วก็อันนี้มีฟูแอปเปิลยังมีอยู่นะคะ อันนี้ห้าสิบบาท
เหลือเหลือกาดข้างหลังแล้วกาดข้าง
มีหนอนด้วยหนอนผีเสื้อ
กาดข้าง
บินไปแล้ว
สองข้าง
อันนี้กำลัง
ข้างหนึ่งอะได้ไปแถว
เลื้อยเหมือนกันนะคะ
หนึ่งแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้า
ห้าสิบบาท
แล้วอยู่ด้านข้าง
อันนี้เป็นเสน่ห์ จันนาคนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวกัดข้างข้างบนแล้วก็ข้างข้างยาวน่ะหนูบอกกับ
อันนี้มีกอเยอะแล้ว อันนี้สามารถเอาไปขยายต่อได้เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็น เสน่ห์จันโกเมน โกเมนไซส์นี้จะอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าได้ส่งขออนุญาต ถอดกระถางไม่งั้นก็เดี๋ยวแปมจะเปลี่ยนไซส์กระถางเล็กลงกว่านี้นะ เพราะว่ากระถางสิบสองนิ้วใหญ่มาก
ค่ะ
เนาะหมายถึงว่าจะได้ประหยัดค่าส่งของลูกค้าด้วยนะคะ เนาะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปก็ แล้วก็มีเสน่ห์จันเขียว จันเขียวไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ จันเขียว แต่เขียวเราไหม อันนี้ก็เขียว อันนี้ก็ให้แปดสิบบาทเท่ากันแต่ใบใหญ่กว่า แต่เป็นเสน่ห์จันเขียว อันนี้ก็แปดสิบบาท อันนี้เสน่ห์จันจัน
ไม่เป็นไร
อึ๊บ น่าจะโกเมนอีกต้นหนึ่ง
โทรบอกแล้วกัน ตอนโทร
ไซส์นี้อยู่ที่
หาบอกบอกตอนซื้อที่จะได้เปิดโทรบอกแล้วกันให้ใจไม่ไป
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใหญ่เหมือนกัน มีขี้นกนิดนึง แต่ถ้าใครรับเดี๋ยวแปมล้างออกให้ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ แค่นกเยอะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะเฉยๆ อันนี้ก็เสน่ห์จันเงิน
ไปหาลี
อันนี้เลย
ไม่ไปไปยิง
อันนี้เหลืออยู่ต้นเดียวน้องมีสองกอแบบนี้
มะม่วงสักลูกก่อนไป
เดี๋ยวแปมเซลล์ให้นะคะ อันนี้เหลืออยู่แปดสิบบาท จันเงิน เหลืออยู่ต้นเดียว ปึ๊บ แล้วก็มีเสน่ห์จันตะกายดาว ต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แตกหลอดใหม่แล้ว มีสีชมพูแล้วใบนี้ แต่หมายถึงว่าใบใหม่ยังไม่มีนะคะ แต่น่าจะสลับกันได้ แต่เขาก็ด่างอยู่ อันนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
มีขวดเบียร์ด้วยเลย เมื่อเช้าคือไม่มีขวดเบียร์นะอย่างนี้
อันนี้ กวักด่าง กวักด่างยังมีหลายกระถาง แต่ส่วนมากจะเป็นเผือก แต่ใบเขาด่าง มันจะสลับกันนะคะ ลูกค้า มันเป็นธรรมชาติของกวักด่างเนาะ หมายถึงว่ามันจะสลับกันออก บางกิ่งจะเขียว บางกิ่งจะด่าง อย่างเงี้ยค่ะ บางกิ่งก็จะเผือกแบบนี้ เนาะ อันนี้ปั๊มให้ใบ เนี่ยต้นเนี้ยร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไลท์อันเก่ามันก็จะมีใบ แล้วก็มีแตกกอแบบนี้แหละ บางอันก็ยุบไปเนาะ เพราะว่าบางทีเขาเป็นเผือก แต่เขา เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งใหม่ อันนั้นก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ ที่เป็นคลิปเก่าก็สามารถไปย้อนดูได้ ถ้าใครชอบนะคะ เนี่ย อันนี้มีหลายต้นอยู่ เลือกได้นะคะ หลังไมค์ได้ ต่อไปก็มีอันนี้เหลืออยู่สอง
มีสุดรู้
อันนี้น้องน่ารัก แต่เหลืออยู่กระถางเดียว ยังไม่ออก
จ้า
อันนี้เป็น
ป้าลีไปเอาปีกล้วย
กุหลาบหนูกุหลาบเขาเรียกอะไรกุหลาบอ่า
อ้าว เดี๋ยวป้ากลับมาเอา
ญี่ปุ่นแคะนะคะ
ป้าเอาขวดไปก็ไหวไปด้วย
ดอกสีชมพูแบบนี้ อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ เหลืออยู่กระถางเดียวถ้าใครชอบ
เอาไหมหนูเอาถุงใส่ให้
แล้วก็อันนี้เหลือผู้
เดี๋ยวดูทำท่าตอนเจ้าวันนี้ไปไล่
พู่กันสีทองนะคะ อันนี้ดอกแก่แล้ว อันนี้ดอกเพิ่งจะออก ต้นนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ถ้าใครชอบก็ หลังไมค์ได้เลย ต้นไม้ที่ร้านอ่าต้นไม้ที่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ รอบนี้ แต่ถ้าใครสนใจสอบถามต้นไหนได้ก็คือ add ไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้อาจจะตอบช้าบ้างหรือเร็วบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ทำงานประจำอยู่นะ แต่จะตอบให้เร็วที่สุดเลยนะคะ สรุปสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สามารถ อะไรนะสอบอุ้ยลืมลืมต้นนี้ต้นนึงมีอยู่ต้นเดียวแหละ เดินรอบ กิบประวาน ด่าง มีอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้ถ้าใคร รับก็ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ขออนุญาตถอดกระถางเหมือนกัน แต่มันไม่มีผลนะ ลูกค้าไปทำต่อได้เลยหรือว่าจะให้แปมทำเป็นตุ้มไปให้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดการส่งเนาะ อันนี้ต้นสุดท้ายแหละ อันนี้ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต้นไม้ก็มีประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถถามหลังไมค์ได้เนาะ แล้วก็ต้นอื่นก็ต้นเก่าอะไรเงี้ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อืม